สวัสดีครับตอนนี้ในช่อง A JECT PRo ครับแล้วก็กลับมาดูเกม TABS กันอีกแล้วนะฮะหรือว่าเกมบักตัวอ่อนที่ผมชอบเรียกนะครับในวันนี้เราก็กลับมาทำการเล่น mod ทหารกันอีกแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่านี่คือ mod ทหารพ่นไฟที่เจ๋งที่สุดในโลกนะครับเพราะว่ามันพ่นไฟได้ระยะไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วมันก็เก่งสุดๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าคราวนี้ผมจะให้มันมาสู้กับเผ่าทุกเผ่านะครับนะโดยตัวมันคนเดียวนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป สำหรับชนเผ่าแรกนะครับก็คือชนเผ่าข่อยนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะสามารถปกป้องถ้ำที่มันอยู่ได้หรือเปล่านะครับจากไอตัวทหารพ่นไฟปืนไฟนะครับไปดูดีกว่า เอาละครับโอ้โห ไฟอย่างสวยนะครับเรานึกว่าจะเป็นไฟกากๆที่ไหนได้โอ้โหมันไฟแบบเอฟเฟกต์สวยๆเลยนะครับดูดีดูดีโอ้ยมีออร่าความร้อนด้วยนะครับโอ้แต่โดนนะครับโอ้ยมันโดนหอกโคตรเยอะยังไม่ตายนะครับ เฮ้ยอืดจังเลยว่านะครับตอนนี้นะครับโอ้โหกำลังพ่นช้างนะครับช้างก็อืดพอสมควรโอ้มชนทีเดียวอ้าว เห็นแต่ปืนไฟ อ้าวเวรกรรม ตายนะครับโอ้โหเปิดมาก็ตายแล้วนะครับแต่ถามว่าแรงไหม โคตรแรงนะครับโอ้โหตายเพียบเลยนะเนี่ยนะฮะ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับเผ่าชาวนาซึ่งบอกเลยว่าเด็กแว้นมาเพียบเอาแล้วมาแล้วโอ้โหพ่นไฟนะครับโอ้โหได้ทางพอดีนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสะพานนะครับแล้วเป็นทางแคบด้วยแล้วก็พ่นไฟนะครับอย่างเดียวโอ้ยพวกนี้ก็โยนแอปเปิลมานะครับเนื่องจากข้ามฝั่งไปไม่ได้แล้วนะครับนะโอ้โหใครเข้ามาตรงนี้แม่งโดนเผาอ่ะมึงเข้ามาดิโอ้โหโคตร epic อะท่านผู้ชมดูโอ้โหโอ้โหน่าจะมีเสียงเพลงนะครับมาเสียงเพลงแบบ epic แบบ โอ้โหนะครับเด็กแว้นไม่สามารถโอ้โหปิวอีกต่างหากเป็นทั้งลมเป็นทั้งอันนี้เลยนะครับนะโอ้โห โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันโอ้โหเด็กแว้นตายเกลื่อนเลยนะครับนะโอ้โห โดนเผากันไปแบบ เผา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 โอ้โหนะครับตอนนี้ครับกำลังโดนแอปเปิลโยนใส่แต่ก็บอกเลยว่ามีเกาะที่สามารถกันหอกได้อะแอปเปิลคนจะตายมั้งครับนะ นะครับแต่ก็ตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับอ้าว แล้วทำไมไม่พ่นไฟอีกนะพ่นอีกดิพี่เร็วนะครับตอนนี้นะครับพวกแอปเปิลกำลังประท้วงนะครับนะพ่นอีกแล้วมึงพ่นอีกแล้วมึงตายมึงตายโอ้ยดูมันเผาเผาแรกข้าจะมาทำการชำระล้างที่นี่ เผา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 โอ้ย เป็นไรอ่ะเอาเครื่องระเบิดนะครับ โอ้โหแก๊สที่ปล่อย ไฟออกมานะครับระเบิดนะครับโอ้โหสงสัยน่าจะเป็นเพราะแอปเปิลนะครับแหม่ ตายนะครับนะ เอาครับต่อมาก็ได้มาเจอกับกองทัพพระราชานะครับซึ่งบอกเลยโอ้โหเยอะพอสมควรนะครับนะซึ่งมันจะต้องมาเจอตัวคนเดียว มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหผมไม่เคยเรียกเยอะมาขนาดนี้มาก่อนนะครับดูซิมันจะชนะหรือเปล่านะครับไป้า โอ้โหไฟนะครับพ่นอย่าคิดว่าพ่นใกล้ๆนะครับพ่นโคตรไกลเลยนะครับนะตอนนี้พวกมันยิงธนูมาแล้วดูซิจะเข้าไหมปุ๊บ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 มันมีเกาะนะครับเกาะที่โคตรแน่นเลยนะครับยิงธนูก็น่าจะไม่เข้าโอ้โหดูมันพ่นไฟดิท่านผู้ชมโอ้ พ่นไฟ เอาไปซะโอ้ไอพวกนักรบยุคกลางโอ้อย่าคิดว่าจะเข้ามาหาข้าได้โอ้โหนะครับมี healing นะครับพวกมันมี healing ว่ะมี healing ว่ะ healing ว่ะอ้าว healing ก็ตายนะครับต้านทานไม่อยู่นะครับปิวไปนอกโลกเลยนะครับโอ้โหดูไฟมันพ่นออกไปนะครับอย่างกับบอลเกงกินะครับโอ้ดูมันโอ้สุดยอดนะครับ ตาย เอาครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับเผ่ากรีกนะครับซึ่งมีซูเป็นผู้นำแล้วก็มีพี่โตสปาร์ตันแล้วก็โอบาลิสตานะครับเครื่องยิงธนูขนาดยักษ์ผมว่ามันตายแน่ๆเลยว่ะนะครับคราวนี้เพราะว่าเครื่องบาลิสตายิงแรงมากนะครับยิงทีเดียวปิวเลยนะครับแต่ก็บอกเลยว่าตอนนี้เฮ้อเข้ามาเลยเขาจะพ่นไฟใส่แกชำระล้างที่พวกแกทำผิดโอ้ยโดนไปแล้วนะครับเป็นไงนะครับเป็นไงเฮ้ย มันไม่ตายท่านผู้ชมมันไม่ตายเอ้ยแต่เซหนักอยู่โอ้โหมันยังพ่นได้ดูโอ้โหมันพ่นเท่ มันพ่นท่าสะพานโค้งนะครับแต่ตอนนี้พี่โตได้ที่แล้วเตรียมพุ่งแล้วเตรียมพุ่งแล้วเตรียมพุ่งแล้วโอ้โห พุ่งเข้ามาไม่ได้นะครับนะโอ้โหเพราะว่าแรงไฟมันพ่นอยู่นะครับนะ อู้อ้าวเป็นไรเป็นไรโอ้โดนยิงอีกแล้วนะครับเฮ้ยมันโดนยิงรอบที่2แล้วเนี่ยมันยังไม่ตายนะครับ เลือดเหลือเท่าไหร่เฮ้ยเลือดไม่ลดด้วย ลดนิดเดียวนะครับอุ้ยแสดงว่าเกาะมันแน่นมากเลยนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าเกาะมันต้านพวกแรงที่มันยิงระยะไกลมากเลยนะครับนะ หรือว่าพวกยิงที่ยิงระยะไกลยิงหนักๆต้านได้นะครับหมดสู้ตายแล้วดูอุ้ยมันยิงโคตรไกลอ่ะดูดิ โอ้โดนแล้วครับดอกนี้เป็นไงนะครับโอ้โหสงสัยน่าจะเข้า ด้านหลังนะครับนะตะกี้น่ะทุกครั้งน่าจะเข้าเกาะแต่คราวนี้น่าจะเข้าส่วนเชื้อเพลิงนะครับมันเลยระเบิดตายไปเลยนะครับคราวนี้ นะครับแต่มันเก่งจริงว่ะตัวนี้นะครับ เอาละครับเอาละครับต่อมามันต้องเจอกับกองทัพไวกิ้งนะครับซึ่งก็บอกเลยว่านี่ไฟมาแล้วนะครับจะเจอกับหิมะไอ้พวกนี้บอกฮู้ไฟทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกเพราะแกอยู่ในโลกของหิมะของพวกเราแล้วโอ้ถ้าที่ไหนละตายนะครับแต่บักโจร500โอ้ยเผาไวกิ้งโดนเผาเผาเผาโอ้โห เผาแหลกเผาแหลกนะมาดูกันนะครับว่าวาคิรี่คือความหวังนะครับเพราะพวกนี้มันบินได้เนาะนะครับไฟจะไม่โดนหน้ามันเต็มๆนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถพ่น ด้านบนได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ตายตายไหมโดนไหมตายยัง ตายแล้วนะครับเฮ้ย มันโดนตีระยะใกล้ตายโคตรง่ายนะผมสังเกตหลายรอบแล้ว ตายนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาคิรี่ตัวแบบว่าไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่นะครับตายนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแบบว่ายิงแบบว่ายิงระยะไกลโดนตัวมันเนี่ยแบบว่าเครื่องธนูอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่ยิงระยะไกลคือมันจะไม่ตายนะครับเพราะว่าโล่มันแข็ง นะครับ โอ้ เอาครับแล้วต่อมาก็ต้องมาเจอกับเผ่าญี่ปุ่นซึ่งผมจะเรียกมาแต่พวกคณะตุ้งแช่ปล่อยไฟนะครับอยากเห็นว่าไฟสู้กับไฟจะเป็นยังไงนะครับเอาละปล่อยไฟไปมัน สวยแล้วสวยเช็ดแล้วนะครับไอ้พวกนี้นะครับนะปล่อยไฟได้ ช้ากว่านะครับนะเอ้ยไม่ได้ช้ากว่าสั้นกว่านะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหไอ้นี่ได้เปรียบชัวร์นะครับเพราะว่านี่มันทั้งพ่นไกลปล่อยแรงปล่อยยาวโอ้โหตายคณะตุ้งแช่บอกพวกเรา อย่าให้มันยุบคณะเราหนีเร็วไปสืบพันธุ์ก่อนแล้วค่อยกลับมาโอ้ที่ไหนได้นะครับตอนนี้นะครับสงสัยน่าจะไม่ได้ไป สืบทอดตระกูลแล้วนะครับนะคณะตุ้งแช่ตายอยู่ตรงนี้แหละ เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับพวกไพเรตนะครับซึ่งตอนนี้ไฟมาแล้วดูซิว่าหัวหน้าคอยจะต้านได้หรือเปล่าโอ้โหโดนยิงเข้าไปนะครับผมว่าไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยตาย เฮ้ยผมอยากรู้ว่าจุดที่มันโดนยิงมันโดนยิงตรงไหนวะทำไมมันถึงระเบิดเอาละครับเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับว่าพวกโจรสลัดมันทำไมมันถึงยิงแล้วระเบิดนะครับเอาแหละลูกบอลตรงนี้มาแล้วนะครับ2ลูกตูมตูมดูไม่ออกเลยนะครับนะทำไมมันถึงระเบิดนะครับนะ เฮ้อ ดูไม่ออกจริงๆว่ะทำไมมันถึงระเบิดวะ อ่ะเอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับพวกเผ่าคาวบอยนะครับซึ่งพวกเผ่าคาวบอยเตรียมพร้อมมาแล้วลูกพระเจ้าตากลุยแล้วดูเจ้าที่วูดดี้นะครับจาขอบมาหมดเอาละพ่นไฟ โอ้เอาละไอ้นี่ใช้เชือกจับนะครับสวยแล้วเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเอาตอนนี้เอาเชือกหลุดนะครับเพราะว่ามันเจ้าของเชือกตายแล้ว <laughs> นะครับมาเป่าไปแล้วครับอุ้ยรู้สึกไอ้พวกนี้จะต้านได้นะครับนะลูกพระเจ้าตากนี่ไหวอยู่นะครับเฮ้ยโดนยิงนะครับโดนยิงจากพวกเซเมนท่านะครับพวกเซเมนท่าคอย support ด้านหลังลูกพระเจ้าตากอยู่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมงงอะว่าตรงไหนคือจุดตายมันอะนะครับ เชื้อเพลิงเหรอมันคือตรงไหนยังงงอะ เนี่ยเลือดมันไม่ค่อยลดนะครับตะเกียเนี่ยมันพ่นไฟใส่ตัวเองแล้วเลือดถึงลดเนี่ยผมว่าอ่ะดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมคุณเห็นปะล่ะ นะครับอ้าวตาย ตายละ ตาย ได้ไงวะ เอ้า อ่ะเอาครับผมจะมาทดลองนะครับว่าจุดอ่อนของมันจริงๆคือตรงไหนนะครับนะซึ่งเนื่องจากเพราะว่าตัวยิงไกลไม่สามารถเอามันได้นะครับนะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ลองพวกไพเรตนะครับพวกไพเรตเคยฆ่ามันได้ติงเข้าไปแล้วครับตูมนะครับนะ เป็นไง นะครับไม่ตายนะครับแต่อยากดูเลือดว่ะโอ้โหเลือดลดน้อยลงนะครับก็แสดงว่า มันก็เหมือนตัวที่ใส่เกราะปกติแหละนะครับนะแต่ก็แค่มันไอพวกธนูน่าจะไม่เข้าอะไรมันเลยบาลิสต้าก็ไม่เข้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่พวกปืนใหญ่หินอะไรอย่างนี้ก็น่าจะโยนใส่มันเข้านะครับนะ สุดท้ายก็คือมันไม่มีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนหรอกถ้า ไอพวกระเบิดนี้ยิงโดนตัวมันก็ตายได้นะครับกับพวกตีระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพวกระยะไกลธนูหอก หรือแบบลูกดอกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่เข้ามันนะผมว่า ละครับผมจะลองพวกจอมขมังเวทดูนะครับนะดูซิปักเข้าไปดูดิเห็นมันอึดนักอึดหนานี่อ้าวอ้าวอ่ะอือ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 อ่ะโอ้ดูดิมันยังไม่ตายเลยปะโถดูดิมีดเยอะขนาดเนี้ยผมว่ามีตัวไหนแม่งรอดมั่งอ่ะนอกจากไอ้ ซูเปอร์แมนอะนะครับนะ นี่อ่ะตายทักทีสมควรตายแล้วแหละนะครับเนี่ยเห็นไหม ผมคิดว่าไอ้จุดที่มันตีเข้าอ่ะเป็นเพราะว่า1โดนมือนะครับจุดที่ไม่ใช่เกาะนะครับอาจจะตายเพราะว่าจุดที่ไม่ใช่เกาะนะครับนะ หนึ่งเลยนะสองก็คืออาจจะโดนหัวโดนจุดที่มันไม่ใช่เกาะแค่นั้นแหละนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าโดนเกาะยังไงพวกนี้ก็ไม่เข้า นะครับ ก็แสดงว่ามันเกาะมันแน่นมากเลยครับแต่มันจะไม่สามารถต้านพวกระเบิดปืนใหญ่อย่างนี้ได้มั้ง เอาละครับงั้นผมต้องลองอันนี้แล้วแหละนะครับเพราะว่าไอ้นี่ตัวนี้จะมีบาเรียใช่ไหมล่ะถ้าปล่อยมานะครับนะฮะพ่นมาเลยบาเรียมาบาเรียมึงไม่ปล่อยบาเรียเราแต่ไม่เป็นไรนายปล่อยผีมาแล้วใช่ไหมผีอยู่ไหนล่ะ ผี เอาตายเอา เอาละโอ้ยดูมันเผาแบบโคตรเร็วอุ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเป็นไงเป็นไงดูสิแกจะรับมือไหวไหมอ้าวมันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยอ้าวมันโดนอะไรวะ เอ้ยมันยังอยู่ข้างในนะครับมันอยู่ในวงตอนนี้มันออกมานอกวงแล้วอ้าวตาย เอาครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับแอนตาซินนะครับซึ่งบอกเลยว่า โอเคมีคนจ้างฉันมาเพื่อให้ฆ่าแกนะเห็นว่าแกมันเร็วนักเร็วหนาฟุบไปแล้วนะครับเฮ้ยงงนะครับไอ้นี่บอกมันมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย ตาย นี่แหละตัวที่จะกำจัดมันนะครับนะ แต่แอนตาซินก็ตายด้วยว่ะนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันตัวแบบว่า แพ้ตัวระยะทางประชิดอะ จริงๆนะแค่นักรบทหารหรือว่าไอ้ขี้เมาเนี่ยก็ฆ่ามันได้แล้วนะครับถ้าเข้าใกล้ตัวมันได้อะเพราะมันบางนะครับถ้าตีระยะใกล้อะ แต่ถ้าสมมติแบบตีระยะไกลนี่ว่าเหอะนะครับนะ มันชนะได้แทบทุกตัว เอาละครับเราต่อมาก็ต้องมาเจอกับอาบังไปลูกอุกกาบาตนะครับซึ่งมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะต้านไฟได้หรือเปล่าอุ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงโดนไฟเลยเป็นไงโอ้โหเอ้าไฟทำอะไรดวงจันทร์ไม่ได้เหรอนะครับ เอาดิ ไฟทำอะไรดวงจันทร์ไม่ได้ครับพี่ชมผู้ชมนะอู้เจออุกกาบาตไปหน่อยเป็นไงโอ้โห2 ครั้ง3 ครั้งโอ้โหต้องโดน3 ครั้งถึงจะตายนะครับไอ้บ้านี่ เอ้ย ไฟเผาดวงจันทร์ไม่ได้ว่ะเอาไม่อยู่ว่ะนะครับไฟทำอะไรไม่ได้นะครับสุดยอดว่ะเฮ้ยนี่มันตัวปรับมึงเลยนี่หว่านะครับนะ แหม เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกระจกสะท้อนของพี่โตนะครับดูซิมันจะสะท้อนไหมคุณว่านะครับสะท้อนไหมสะท้อนกับผีมึงกันดิไอ้สัตว์ <laughs> ตายนะครับโดนเผาโอ้โหพวกเนี้ยว่าเอ้ยเดี๋ยวมึงบอกว่าสะท้อนไงคอยมึงต้มกู แม่งจับกูมาเผาเป็นไก่ย่างเล่นแล้วเนี่ย ตาย เอาละครับแล้วตัวต่อมาก็ต้องมาเจอกับธนูแห่งความมืดนะครับดูกันนะครับว่าธนูแห่งความมืดจะสามารถชนะชัยพ่นไฟได้หรือเปล่านะครับนะ มาดูกันนะครับนะซึ่งผมคิดว่าไอ้ธนูที่ปล่อยออกมาเนี่ยน่าจะไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่เวทมนต์น่ะที่มากับพร้อมธนูแห่งความมืดน่าจะเอาอยู่เห็นไหมตายเลยนะครับตายคา บนฟ้าเลยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเวทมนต์เอาชนะมันได้นะครับนะ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับทองทัพสไปเดอร์แมนนะครับซึ่งบอกเลยว่าดูซิจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับใหญ่มันนะครับจะสามารถ หยุดยั้งนะครับพวกเราหยุดแล้วไม่ให้อาวุธมันหันไปที่เราได้แล้วนะครับนะอู้รู้สึกว่าไอ้นี่จะโยนอาวุธนะครับเพื่อยึดไม่ให้นี่เห็นไหมมันหันขวาไม่ได้นะครับมันหันขวาไม่ได้นะครับนะมันหันขวาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ตัวมันติดนะครับนะเพราะว่าที่จริงถ้ามันจะหันขวามันต้องหันอ้าวทำไมหันได้แล้วอ๋อใหญ่น้อยลงนะครับตายนะครับโอ้โห เกือบจะเอาอยู่แล้วเชียวนะฮะ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับซอมบี้นะครับประมาณ80ตัวดูซิจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ พ่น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 โอ้โหแกเข้ามาเลยฉันจะชำระล้างพวกแก เอาตาย ตาย ตายโอ้โหติดเชื้ออีกนะครับโดนดูด กลายร่างนะครับนะ <laughs> กลายเป็นตัวละครที่แท้จริงนะครับนั่นก็คือตัวละครนักรบ เอาครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือพวก Avenger Giant นะครับที่ผมอยากทดสอบที่สุดนะครับนะ ดูสิพ่นไฟจะเป็นยังไงนะครับเข้าไหมวะเนี่ยนะครับนะ ฮ่อฮ่อฮ่อช้อนเป็นโนน้ำแข็งนะแกจะทำอะไรช้อนโฮนะครับ ดูซิจะเป็นยังไงนะครับโดนเผานะครับนะซึ่งบอกเลยว่าช้างได้ระยะหนึ่งนี่มึงโดนชนอีกเหมือนตาแรกแน่ๆนะครับจากพวกชนเผ่าคอยเอาละชน ปูมเรียบร้อยนะครับไม่รอดว่ะนะครับเฮ้ยแต่ไอ้ใจแอนตายนะครับนะเนื่องจากตะกี้ระยะทางมันก็ไกลพอสมควรกว่าจะเดินถึงนะครับแล้วก็โดนต้านจาก ไฟด้วยนะครับนะมันเลยช้าลงนะครับนะแต่ก็แพ้อยู่ดีว่ะนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับในการเล่นไอตัวพ่นไฟนะครับซึ่งงงใช่ไหมทำไมมันไม่เรียกค้างคาวนะครับก็ผมว่าผมอยากหลบนะครับอยากหลบแบบ The Matrix นะครับ แกทำอะไรฉันได้เฮ้อเจอกันนะพวกนะว้าวไฟแม่งไกลชิบหาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันมันหลบเก่งอยู่แล้วนายทำอะไรฉันหลบอยู่หลังตรงนี้นายพ่นอะไรฉันได้ไหมล่ะโอ้นะครับอาจารย์ประเจ้าประเจ้าจะทำตัวประเจิดประเจ้อนะครับพ่อแม่บอกไว้โอ้โห ฉันคือค้างคาวเด้อ อันนะอันนะอันนะนี่แหละตัวนี้แหละผมจะปั่นมันได้สุดๆนะเนี่ยก็คือตัวนี้แหละอยู่บนหัวมันดูดิตัวนี้มันจะทำอะไรได้นะครับมันพ่นอะไรผมไม่ได้นะครับงงงงงงงไอ้พ่นไฟงงนะครับอุ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันจะพ่นมันจะพ่นโอ้โหอ้าวตายเองนะครับนะพ่นใส่ตัวเองตายนะครับโอเคสำหรับนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละนะครับบาย ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง B STORY GAME นะครับซึ่งช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะแบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะ เพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่าการกล้วย story การกล้วยในเกม TABS Hawkeye ในเกม TABS อะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆลงทุกวันศุกร์นะฮะและที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ